สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านก็ยินดีต้อนรับสู่ช่อง PLODNEE นะครับวันนี้ก็มีข่าวสารความคืบหน้าโครงการแจกเงินดิจิทัล 10,000 บาท มาแจ้งให้กับทุกท่านได้รับทราบกันนะครับทุกท่านก็คงจะติดตามข่าวสารกันอย่างต่อเนื่องนะครับก็รอคอยกันนะครับว่าเมื่อไหร่จะมีประกาศข่าวดีเสียทีนะครับล่าสุด ก็มีข่าวดีความคืบหน้าของเรื่องนี้นะครับออกมาจากทางรัฐบาลแล้วนะครับในการประชุมสภาผู้แทนราษฎรในวันที่ 20 มีนาคม 2567 ที่ผ่านมานะครับวาระของงบประมาณปี 2567 ทางรัฐบาลโดยกระทรวงการคลังนะครับก็ได้ประกาศข่าวนะครับว่าโครงการเงินดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาทเดินหน้าแจกอย่างแน่นอนนะครับเตรียมเสนอให้สภาเห็นชอบอีกต่อไปก็เดี๋ยวเราไปดูในรายละเอียดทั้งหมดกันได้เลยนะครับแต่ก่อนที่จะไปรับชมคลิปก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับหากท่านชอบคลิปนี้นะครับก็ช่วยฝากกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนท่านดูเยอะๆนะครับ อัปเดตเงินดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาทล่าสุดคลังประกาศเดินหน้าแจกแน่นอนเตรียมชงสภาพิจารณาต่อไปนะครับนายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังประกาศเงินดิจิทัลวอลเล็ตเดินหน้าแจกแน่นะครับย้ำจำเป็นต้องออกพรบเงินกู้นะครับ การประชุมสภาผู้แทนราษฎรนะครับที่มีนายวันมูหะมัดนอมทาทำหน้าที่เป็นประธานการประชุมพิจารณาร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีพ.ศ. 2567 ในวาระ 2 และ 3 นะครับนายจิตติพจน์วิริยะโรจน์นะครับสสบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทยได้แปรยติขอปรับลดงบประมาณในมาตรา 4 ขอปรับลดงบประมาณรายจ่ายประจำปี 2567 จำนวน 3.48 ล้านล้านบาทนะครับลง 3% หรือ 100,000 ล้านบาทนะครับซึ่งการปรับลดครั้งนี้นะครับเพื่อจะนำไปดำเนินการแจกโครงการดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาทเพื่อให้ตรงกับตามที่พรรคเพื่อไทยยื่นนโยบายต่อกกต.ที่ยืนยันว่านะครับจะใช้เงินจากงบประมาณและตัดปัญหาการถกเถียงเรื่องความคุ้มค่าและความจำเป็นในการกู้ยืมเงินมาดำเนินโครงการตามมาตรา 53 พรบวินัยการเงินการคลังนะครับ ทั้งนี้สาเหตุที่เสนอแนวทางนะครับเนื่องจาก GDP ของประเทศไทยเติบโตต่ำมากเพียง 1.9% ซึ่งไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในส่วนหนึ่งนะครับเป็นเพราะธนาคารแห่งประเทศไทยมีการปัดขึ้นอัตราดอกเบี้ยถึง 5 ครั้งนะครับในปี 2566 ทำให้อัตราดอกเบี้ยสูงเกินจริงส่งผลให้ดัชนีตลาดหุ้นไม่ดีผลประกอบการของบริษัทในตลาดหลักทรัพย์ไม่เป็นไปอย่างที่ตั้งเป้านะครับประชาชนจึงไม่กล้าใช้จ่ายส่วนตัวจะกังวลกับการจัดเก็บรายได้ของรัฐบาลที่เคยคาดการณ์ว่าจะเก็บได้ประมาณ 2.787 ล้านล้านบาทนะครับก็ไม่เป็นไปตามเป้านะครับขณะที่นายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์นะครับรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังในฐานะกรรมาธิการได้ชี้แจงว่าในการพิจารณางบประมาณรายจ่ายประจำปี 2567 ทางคณะกรรมาธิการได้พิจารณาปรับลดงบประมาณไปบางส่วนแต่งบผูกพันจะไม่สามารถนำมาพิจารณาได้นะครับเพราะว่าเป็นการจ่ายไปแล้วซึ่งกว่า 60% นะครับเป็นค่าใช้จ่ายเงินเดือนข้าราชการไม่สามารถล่าช้าเลื่อนกำหนดการจ่ายได้ในส่วนของงบลงทุนไม่ได้มีการเร่งรัดใช้จ่ายนะครับก็จะต้องรอความเห็นชอบจากสภาผู้แทนราษฎรก่อนนะครับและคลังก็ได้ประกาศข่าวดีนะครับโครงการเงินดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาทนะครับเดินหน้าแจกอย่างแน่นอนนะครับ นายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์กล่าวต่อนะครับว่าส่วนการที่สมาชิกเสนอให้บรรจุโครงการเงินดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาทเข้าไปในงบประมาณปี 2567 นะครับนายจุลพันธ์ยืนยันว่าโครงการของรัฐบาลทุกโครงการยังเดินหน้าต่อไปเนื่องจากการพิจารณาของคณะกรรมการผู้ดำเนินโครงการเห็นว่าจำเป็นจะต้องออกพรบเงินกู้ซึ่งจะเสนอเพื่อขอความเห็นชอบจากสภาอีกครั้งหนึ่งนะครับก็เป็นการประกาศจากคลังนะครับว่าโครงการเงินดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาทนั้นนะครับเดินหน้าแจกต่ออย่างแน่นอนนะครับก็ไปฟังนายจุลพันธ์ชี้แจงเรื่องนี้กันได้เลยนะครับ
หนี้สาธารณะเราก็สามารถบริหารให้เกิด ความเหมาะสมเพื่อที่จะเดินไปสู่เป้าหมายการคลังในระยะยาวซึ่งเราก็แน่นอนครับทุกฝ่ายที่นั่งอยู่ที่นี้เรามีความตั้งหวังตรงกันว่าในที่สุดแล้วเนี่ยเราหวังว่ารัฐบาลจะสามารถเดินหน้าสู่การจัดทำงบประมาณสมดุลได้ในระยะเวลาที่เหมาะสมนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่ทางรัฐบาลและทางคณะกรรมาธิการอยากจะชี้แจงต่อท่านสมาชิก นะครับ มีท่านสมาชิกเป็นห่วงในเรื่องของการตั้งงบประมาณเช่นดิจิทัลวอลเล็ตนะครับก็อยากจะให้บรรจุเข้าไปในงบประมาณปี 2567 ก็ต้องกราบขอบพระคุณในความห่วงใยนะครับแต่ยืนยันต่อท่านสมาชิกทุกท่านว่า โครงการของรัฐบาลทุกโครงการไม่ว่าจะเป็นดิจิทัลวอลเล็ตหรือโครงการใดก็ตามเนี่ยเรายังจะเดินหน้านะครับแต่แน่นอนว่าโดยกรอบของการพิจารณาของชั้นคณะกรรมการผู้ดำเนินการนโยบายเนี่ยนะครับเรายังยืนยันว่าอาจจะต้องมีความจำเป็นจะต้องกู้ผ่านพรบนะครับแต่หากจะมีการเปลี่ยนแปลงหรืออย่างไรก็ตามแต่เนี่ยนะครับเราก็คงจะได้มาผ่านการพิจารณาให้ความเห็นชอบจากท่านสมาชิกทุกท่านอีกครั้งหนึ่งแต่โครงการนี้ยืนยันว่าเรายังเดินหน้าแน่นอนนะครับ มีท่านสมาชิกห่วงใยในเรื่องของ การแก้ไขรัฐธรรมนูญ ในเรื่องของนิรโทษกรรมนะครับต้องเรียนว่าด้วยความจริงใจของรัฐบาลนะครับซึ่งได้มาชี้แจงผ่านทางหน่วยงานของรัฐต่อกรรมาธิการวิสามัญงบประมาณเนี่ยนะครับ ยังยืนยันครับว่าเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญเพื่อให้เป็นประชาธิปไตยมากขึ้นนะครับ เป็นสิ่งซึ่งทางรัฐบาลให้ความสำคัญโดยมีการตั้งคณะทำงานขึ้นมาคณะกรรมการโดยท่านภูมิธรรมเวชยชัยท่านประธานกรรมาธิการงบประมาณและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์นะครับได้เป็นผู้ดำเนินการและก็อยู่ในขั้นตอนของการเดินหน้าอยู่ในเรื่องของการนิรโทษกรรมนะครับ ก็มีการตั้งคณะกรรมการวิสามัญของทางสภาผู้แทนราษฎรนะครับซึ่งก็ต้องฝากไว้ในมือของพวกท่านในการไปศึกษาเพื่อหาความเหมาะสมเพราะว่าทั้งสองเรื่องนี้เป็นสิ่งที่รัฐบาลให้ความสำคัญแต่อย่างไรก็ตามมีความละเอียดอ่อนจึงมีความจำเป็นจะต้องมีการพูดคุยกันเพื่อให้เกิดความลงตัวเหมาะสมที่สุดนะครับ ในประเด็นสุดท้ายครับเรื่องของ Zero Based Budgeting ผมต้องเรียนอย่างนี้ครับว่าเราเนี่ยได้ มีการคำนึงถึงการทำงบประมาณแบบ zero based budgeting เช่นเดียวกันนะครับแต่ต้องเรียนด้วยความเคารพครับ ในงบประมาณปี 2567 เนี่ยรัฐบาลนี้เข้ามาเนี่ยนะครับมีเวลาทำงานค่อนข้างน้อย งบประมาณก็ล่าช้านะครับในปีแรกเลยเนี่ยอาจจะเป็นไปได้ยากแต่ในปีถัดไปเราก็มีความคิดที่เราจะนำสิ่งนี้มา implement มาจัดใช้กับภาครัฐเพื่อให้เกิดการใช้งบประมาณที่มันเกิดประสิทธิภาพประสิทธิผลมากยิ่งขึ้นซึ่งเครื่องมือเนี่ยมันประกอบไปด้วย 3E กับ 3R ครับ 3E เนี่ยที่ได้คิดกันไว้และวางกรอบกันไว้เนี่ยคือเรื่องของ economy efficiency effectiveness คือการประหยัด คือประสิทธิภาพและประสิทธิผลนะครับ 3R เนี่ยเป็นเรื่องของการ review redeploy และ replace นะครับคือการทบทวนปรับลดงบประมาณจากการประเมินผลสำเร็จของการใช้จ่ายในปีที่ผ่านมานะครับ redeploy เนี่ยคือการทบทวนปรับลดงบประมาณจากการประเมินผลสำเร็จในการดำเนินการและ replace คือการนำวงเงินที่สามารถปรับลดได้จาก review และ redeploy เนี่ยนะครับมาจัดสรรในกิจกรรมเดิมหรือกิจกรรมใหม่ซึ่งแน่นอนว่าทั้งหมดนี้ต้องเป็นไปตามกรอบของนโยบายของรัฐและเกิดประโยชน์สูงสุดต่อพี่น้องประชาชนนะครับก็เป็น คำชี้แจงต่อ ความเห็นของท่านสมาชิกและท่านกรรมาธิการผู้สงวนความเห็นและสงวนคำแปรยติ ในส่วนของกรรมาธิการเสียงข้างมากขอยืนตามร่างเดิมที่ทางกรรมาธิการได้มีมติไว้ครับขอบพระคุณครับ
มาแน่เงินดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาทเทรอได้เลยนะครับคลังประกาศเดินหน้าแจกแน่นอนเตรียมทำงบเพื่อทำโครงการนี้ต่อและเตรียมนำเรื่องนี้เข้าสภาพิจารณาอีกครั้งนะครับเบื้องต้นเดือนพฤษภาคมนี้นะครับแจกไม่ทันแต่มีลุ้นแจกปี 2567 นี้เหมือนกันนะครับยังไงก็ต้องติดตามข่าวสารกันต่อไปนะครับว่าจะได้เงินกันเมื่อไหร่นะครับสุดท้ายนี้คิดเห็นกันอย่างไรก็มาคอมเมนต์กันได้เลยนะครับก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดข่าวสารการเยียวยาแล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องของเรานะครับสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ